ในคลิปนี้ทิพย์ซีไปเอาจอกเนาะจอกมาใส่อ่างกบเนาะก็คือมันดูพอดีบ่
สุดใหม่ อืม เตะ
โอ้ ฮะอำนวยการโรงเรียนบ้านขอเนาะอาจารย์อยู่บ่ จักแมทว่ามื้อวานนี่ประมาณ อันนั้นฮะก็มีหาดแหลกในเมืองส้นเนาะพี่น้องเอ้าหัวหานกบก็มีหวะ ก็ไล่เลย นี่ แต้นที่บ่ เอียงตอด แต้นนี้ลิแต้นตอด อือหือ สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ซีไปเอาจอกเนาะเอาจอกมาใส่อ่างกบเนาะก็คือไปบ้านข้อเนาะเพราะว่าทิพย์เห็นอยู่หลังอันนาเฮือนนาบาวอันหน้าเนาะเพิ่นจะมีน้องแล้วก็มีจอกมาหันเขาก็เลยแบบจะไปเอาอยู่หันแล้วก็จะเอาเสือ ไปให้เด็กๆแหน่เนาะตั้งแต่ตอนอยู่เวียงเนาะพี่น้อง ร้านที่ว่ามาพร้อมกันตอนมาแต่เวียงหันซื้อให้เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่สวนพี่น้องหัน แล้วก็พอดีแบบใส่กระเป๋ามานำเครื่องก่อนก็เลยบ่ทันได้ให้เนาะแล้วก็เที่ยวไปทางพุ่นไล่เถื่อแล้วก็ไปเทื่อได้ก็ลืมลืมลืมก็เลยแบบว่าทีนี้ก็ บ่ลืมละ <laughs> เอาไปให้เพิ่นเนาะนี่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดครึ่งทางแล้วมาสามคนเนาะ น้องทรายพามา
สบายดีพี่น้อง
แพนด้ามันก็มานำ
แล้วก็ตาย อ่าแล้วก็เพชรดาอยู่นี่เนาะไปใส่ไปนำเนาะพี่น้อง ฮอดแล้ว โอ้ตำหงอีก ฮอดแล้วพี่น้อง
ไป
มาเอาอันนั้นจอก เอาเหลี่ยงกบ
มาย่ามบ่ได้มาที่เสือ ไกลมาไกล ยันเพิ่งจอบบ่จือ
จักไปซื้อเปียก
ว่าผมไม่จื้อเลยขลานบ่แว่
เอ้า
โอ้เห็ดใหม่แต่ว่าคันใด เอา
ตั้งแต่มื้อนั้นก็ลืมเอาให้
โอ้บ่อยากลง YouTube ได้
มันบ่ได้บอกเลย
บ่อยากลงก็ได้ลง
งามโพด
ไปซะๆเพิ่น
ขอบเจออันเด้อไปค่อยได้จะได้กันมา
ไปไปแล้ว
ตำแพ้
เออ
บ่
ตำให้อันร้านเพิ่นตำ
แม่เจ้าสิให้บ่สิตัดส่งเฮอ
อันนี้
เออได้เชปะว่าสิบพัน
จังว่าและอาจารย์บุญธรรมผู้คาย
ถามถามเราเลยเด้อ
เดี๋ยวสิได้ไหม
เออ
เบิ่งมือเลยตำตาน้อยตาใหญ่
อันสิใช่เองบ่อีร้อย
เอาคือตำตอนนั้น
อีลอย
ต่ำ
อีนางฟ้ามันคือตำเด้
โอ้เพิ่นก็ตำเป็นเพิ่นน่ะ
เอาคนเลยอยากต่ำจะเฮ็ดเฮอนี่
เพิ่นละตำ
อันนี้หันได้เออคืนจากตำ
อืม
สร้างเป็นเนาะ
แต่ตะมอง
เอามันเฮ็ดมันต่ำดีกว่ามันลิ้นโทรศัพท์
คนอืมก็ดีตัวลานซาวลานหน่อยเพิ่นอยากตำหูกว่าซั่นเนาะ
ล้านเหรอ
เออ
เออฝ่าเด้ฝ่าคันตำว่าซั่น้
เอา โอ
ก็ดีตัว
จะเรียกว่าแม่ตามซะ
ว่าแม่เจ้าที่ซื้อบ่คันซื้อมาสิตำชง
บ่แม่ขึ้น
เออเดี๋ยวสิถามเราคือวันเราเฮ็ดเราขายอยู่บ่
เพิ่นละต
อืม
ใช่หน่อย
อัน
เห็นบ่
เฮอเฮอราคาอยู่หันหั้นนะ
จักหมาเห็นเนาะ
มาอยากไปเอาจอกนี่นะ
เริ่มไปสังเกตบางตาตัวนี้นะ
อืม
อันนั้นเห็ดจังได้เอา
บ่นั่งกันบ่เบิ่งเฮ็ดน้ำเย็นให้กินกัน
เอาดูเด้อ
โอ้ยหากลับมายังไว้แล้วก็ให้ล้านตัวนั้น
เบิ่งนมเด้อลองสุดไหม
ลงมาดูพอดีบ่
ก็ดีอยู่แล้ว
มึงให้ป้านางมึงดูเบิ่ง
ลงดูฝ่าไซเนาะ
เออดี
ผู้นี้ละผู้ตำหูก จักปีแล้วก็
ตำหุกตำหอก
ให้มันให้มันขึ้นตำก่อน
เก้าปีบอกป้านางได้ไหมลูก
นางเอ้ยให้มันขึ้นตำในไทยเอาฮะ
ไผโอ้โหเป็นยัง
อ่า
มาเที่ยงกันมึงดูใช่กลุ่มสิแก่แล้วพุ่น
อยากแก้แล้ว
ก้านเขาบักน้ำเลยบ่
ไม่มากา
ต้องเดิน
<laughs> บ่ได้เห็นปิงในโทรศัพท์
บริเด็ดหากมาสิ
บอและเอาหาก
เอาเลยเลยเอาบนหากเลย
เอาแล้วแหละมันหัก
เอาสอบเดียว
ว้าวอะไร
แก่มันนะนะ
สิตายแล้วว่าเจอไหมวะ
เอาไปเลี้ยงปลาหางอีกเลย
ถ้ามันอ่อนมันก็เขียว
แหวนบ่หรือมันหัก
เหลืองมัน เหลืองมันแก่น่ะไปลอยน้ำน่ะบ่ตายดอกอันนี้
นี่ผู้ตีกระสอบคือเก่าเนาะพี่น้องได้หลายกะ
ลายแต่หางมันน่ะ เบิ่ง อันนั้นในเดียวหนึ่งหางมันก็เลยลาย
แยกหากแยกดอกบ่ซะ แนวไปปลูกเนาะทางหา
เดือนหนึ่ง
มันลายบอลเห็ดพูดเนาะทั้งหมดแล้วจะไปซอยเขาอีก
เฮ็ดบ้านเมียเขามั้ง
เออเห็ดที่บ้านเมียบ่ลายยอดเอาอยู่พุ่น
ใช่แต่มันบ่ได้
เตะไปใช้ไว้ดำบ่ <laughs> เอาไหมเอาไหมมันบ่คือ เอาไหมเตะเตะ <laughs> เตะหัดบ่ถึก
เอาเอาอันนี้
เต็มแล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> เต็มหนาวบ่อยู่หนาว
เอาคืนเสียบ่นี่เนาะ
โอ้เอาอันนี้ไปเห็ดให้บอลมันสดก็ดีเลยเนาะโอ้ ป้าถึงกระโดด
เตะบ่ได้ถือกัน
บ้านของนางล่า
นักเนาะพี่น้อง
น้ำครึ่งหนึ่ง
นักน้ำ
เอ้าไอ้ใส่เบ็ดกบหยอดใส่มาหน่อยนี่
หาน้ำออกก่อน มาเอาตอนบรรยากาศดีๆนะพี่น้องสิบโอ้ประมาณสิบแล้ว
คือข้าวอะลิ
บ่ายโมงแล้วนะตอนนี้ ข้าวเมิดว่า
เขาก็ใส่เบ็ดกบ ฝนตก
หามุมรอ
เออทางนี้ใครแน่
เห็นแต่แขวเนาะพี่น้อง เอา เห็นแต่บาทนี่
แล้วแหละ
แล้ว
ไปเมื่อ
เกิดมาก็เห็นเลยเนาะพี่น้องน้องอันนี้นะตั้งแต่มา
ป้าแต่ว่ามันสิเล็ม
มาบ้านแต่ละเถื่อ
จอกมันสิเฮ็ดให้ตื่น
เวลาไปเป็นงาน
เขาเจ้าก็บุกเบิกใหม่ที่
นะใกล้ๆกัน
เอามาให้แน่มา
เขาเอา ยอกแต่ว่ามัน
มา เอ้ย แต่ละคน ของแต่ละคน
ห้าไร่กลม
ใส่ยังไม่น้อยกว่าหมู่
เฮ็ดลายก็เป็นเวรเนาะ
แต่ละคนบ่ธรรมดา
นี่นะพี่น้อง
ลายเป็นเป็นกรรม
ได้แหละจอกเมื่อเลี้ยง เลี้ยงยังก่อนเลี้ยงกบ แล้วก็อันนี้บอนเนาะ สิเอาบอนมาปลูกอีก บอนเอาเมื่อปลูกไว้ เลี้ยงหมู ทหารกำลังนำ เหมือนยังอยู่พุ่น สองสอบ
เอาจะซึ่งอีหยัง
กำลังไหล เศร้าเพื่อน คุณถา
มาแต่พุ่นเนาะ
ไอ้เจ้าไอ้ลูกในกบ แต่ว่าตั้งแต่พอยังบ่ตาย
อันนี้ฮะนะ บัวมันสิหลายปีกว่านี้
ตั้งแต่สองพันสิบสอง ออกมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เข้าไปในบ้านขออีกไปหาอำนวยการโรงเรียนบ้านขอเนาะว่าเพิ่นสิสะดวกจัดกิจกรรมมื้อใดสงสัยแบบว่า <laughs> ใกล้สิปิดเทอมแล้วเนาะนี่ตอนนี้เราก็มาฮอดทางเข้าบ้านขอแล้วนี่เฮือนพอทิพย์เนาะไม้ที่หมางมาทั้งหมดแม่นบ่นี่แต่ว่ามาเฮ็ดใหม่มันบ่ได้เท่าเก่าเนาะ
สิบ่ฆ่าบ่วะ
มันบ่เลิกดอกมันดินทรายอันนี้ก็เพื่อนอ่า
บ่เห็นหอนเลย สาวนี่
น้องนีเนาะเท่านี้นีซ่าแนวเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดแต่ว่าเพิ่นคือสิแม่นอยู่สวรรค์เนาะคือสิยังบ่ได้มา
เดียว
นี่
เรื่อง
อยู่ไกลๆกันเนาะพี่น้อง
ไปทางไหน
ไปซื้อในเฮือนมีหานจักเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะกะทีมงานที่ว่าไปดำนาก็อยู่นี่แหละพี่น้องทีมงานบ้านขอนี่แหละเนาะเพื่อนเจ้านี่หันก็ไปไปสองคนรถรถเพิ่นเนาะแล้วก็เมียเพิ่นไปดำนาเสียงหานอาจารย์มันโอ้อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ปะ
เราไปเซ็งเราเห็นปห้า
โอ้ไปเซ็งอยู่ซะ
อยู่แต่แล้วผม
โอ้
สองมื้อแล้ว
คือว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้ซั่นดอก
โทรศัพท์เราเพเอ
บ่
อืม
แต่ว่าส่งข้อความมาอ่านอยู่ใน Facebook คนอื่นบ่ลิน
บ่แล้วของเราเองอะแล้ว
เอาแล้วคือบ่เห็นตอบซะ
จักแล้วหรือว่ามันอันนั่นบ่โทรศัพท์หน่วยเก่าน่ะมันเพ
โอ้
มันไม่ได้
เพราะว่าอยากรู้ว่าเพิ่นสิจัดกิจกรรมอิหยังมื้อใดหั้นนะ
จักแล้วแล้วเรานั่นโทรบอกเขาไม่ซุกเนาะมันเขาไม่ซุกเทิงเทิงนอกนั่นเด้
เอาให้ให้ให้เราโทรหาเราหน่อยเด้อ
บอนผู้ให้เครื่อง เออ
ให้กับเจ้าล่มกันแล้วก็โทรโทรหาหน่อย
เออ
โทรหาละเพิ่นหลายเทื่อก็บ่ได้
<laughs>
<laughs> เออโทรศัพท์เพเนาะ
อืม
แล้วสั่นก็กลับก่อนโดย
แบบนี้เรา เออเรายังไปเซ็งเล็กน้อยสองมื้อแล้วเซ็งปห้าน่ะ
โอ้ ไปเซ็งอยู่กันแล้วเนาะกัน
อืม
อาจารย์เพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องอาจารย์อันน่ะบุญเทิงอำนวยการโรงเรียนบ้านขอเนาะเพราะว่าเรายังเฮ็ดกิจกรรมอยู่หั้นยังบ่แล้วเนาะพี่น้องยังงวดสุดท้าย <laughs> ยังบ่ทันได้อั่นปิดจ็อบแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะต้องต้องได้มามื้อหน้าเพิ่นแต่งไทยจังได๋ <laughs> กันจะเรียนจะเรียนไทยจังได๋
แซงเลยหาพัน
ไทยเป็นไงบ่ เอาเอ่อเมตร
สะท้อนความร้อนได้ดี
จักเท่าใดวะ จักเมตรว่ามื้อวานนี่ประมาณ สองเมตรสามเมตร อันนั้นเราก็มีร้านแรกในเมืองชลเนาะพี่น้องสำหรับ ก็บ่รู้ว่าบ่อนอื่นมีบ่แต่ว่าอยู่ในละแวกเรานี่เนาะจะมีร้านนี้ที่เกี่ยวขายเกี่ยวกับแบบว่าเครื่องมือเกษตรโดยตรงเนาะมีแต่ร้านเจ้าร้านเดียวนี่ติขายค่ะอิหยังซั้นนี่ค่ะ
อันนี้คือไก่
ขาย
ห่วงสุ่มเด้ ไก่น้อยไก่ยังเนาะ
อันนี้เด้ค่ะ
ทงพาย <laughs> ทงพายไก่
เอาไปบังของกบนะ
มาของผมมัน
แม่น แล้วเราใส่
เด้อาหารกบ
เด้เอ้าหัวห่านกบก็มีหวะ เด้ ตัวนี้ติแม่นบ่
อืม
เออมันก็มีแล้ว ซั้นก็ เพราะว่าตอนนี้ก็อันน่ะหาแบบใน YouTube อยู่เนาะมันก็มีหลายสูตรเนาะพี่น้อง ก็ กำลังศึกษาเรียนรู้ไปยังจื่อบ่เบิด <laughs> นี่พี่น้องตอนนี้เขาก็มาหอดอ่างกบแล้วเนาะ เบิ่งดูมื้อนี้เป็นจะได้ นี่ อันนี้ได้ หอกจังซี่ไว้เบิ่งดูเต้นเอามาอยู่บ่ โอ้เต้นดองแดงดองแดง โอ้โหน่ะ เต้นดองแดงดองแดงอยู่เนาะ นี่โอ้คือหลีอ๋อมันเย็นดีได้นี่ นี่ เบิ่งดู นี่นี่ก็เต้นอยู่ฮะน่ะโหน่ะเต้นอยู่ ยันแต่เหยียบอยู่เด้อ นี่เนาะพี่น้อง มันขึ้นมาลิน นี่เนาะนี่ โอ้มันเย็นเนาะ ว่าอาหารเนาะ นี่ เย็นเลยพี่น้อง อันตรายเลย นี่ มันสิหาสอนมาตื่มอยู่เนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเราก็จะมาเฮ็ดอันนั้น บังแสงหรือว่าบ่ต้องบังก็ได้บ่นี่ มันก็แดดอยู่ได้เนาะมันมันก็อันนาอยู่มันก็โหมอยู่ เรื่องบ่ต้องบังติว่า แต่ว่า ก็กั้นไว้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องยันกบแดด นี่เดี๋ยว ทิพย์จิไปคอเฟืองมาก่อน เพราะว่าตอนอยู่บ้านขอหันบอกให้น้องสายเอาเฟืองขึ้นรถแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยินเนาะก็เลยแบบบ่ได้เอาเฟืองมา จะไปเฮ็ด บ่อนให้กบเขาหลีอยู่เอ้ยขอเฟืองจักหน่อยเนี่ยเอ้ยสิไปใส่อ่างกบเอ้ย
อร่อย
ไปใส่ ให้บอลกบหลี
อย่างกบว่าในหันฮะ
อืม เลี้ยงกบ เอ้าไก่มาไข่ใส่เฟืองบ่ บ่มีแต่เฟืองอยากเน่าๆหน่อยเนาะ มันเละๆจัง มันดีดบ่คือดีแป้นที่บ่ สร้างมาตอด อืม อืมแป้นนี่ลิแป้นตอด อืมอืม มาจะซัก ดูก่อนพี่ ฮะ มันสู้กับจะคอก มันเป็นนองอย่างเงี้ยวันนี้เราก็สิมาเห็ดบอนให้กบหลีนะพี่น้อง นี่หมายเขาเอามาเรียบร้อยแล้ว โอ้กบ นี่เขาจะเห็นนั่นนี่เนาะบอนให้กบหลี หลายปวดมันก็สิบ่มีบอล ก็ต้องได้เอาอยู่ทงหน้าแล้วสั่นไป มันจึงได้หากมันขึ้นมาพอ ไปบอนบังแดด มันก็สิขุดลงเอาคุมพังลงหน่อยนึงเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็แล้วเป็นเทียมหอยแหละสำหรับ ผ่ากันแสงของเรา นี่ แต่ที่จริงมันมีต้นอันนั้นอยู่แล้วนะพี่น้องแต่ว่ากั้งเพิ่มอีกทีนึงเพื่อยามมื้อเช้าแดดส่องมาทางนี้เนาะนี่เรียบร้อยละ อันนี้ก็บอนให้กบหลีเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สับนี้ก็เมื่อยแล้วเนาะยังบ่ทันได้ปลูกอันนา บอนที่ว่าเอามาเนาะพี่น้อง แล้วก็จองนี่ก็สิได้เอายูนลงน้องไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ ทิพย์ก็สิพักก่อนเนาะ รู้สึกว่าเมื่อย นี่ก็คือการ อัปเดตอ่างกบของเราเนาะพี่น้องนี่ปัจจุบันก็จะเป็นจังซี่ นี่กำลังเริ่มแบบเป็นหูเป็นหาง ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าแต้นตอด แต้นตอดบัดหนึ่ง จักมาแต่ใส่พี่น้อง กะ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย เฮ้ย ฮัน